อืมใจ <laughs> ตอนนี้นอนรอ ที่จะเข้าฉากอยู่ โอ้ย นอนอยู่บนเสื่อน้ำมันข้างถนนนี่แหละครับ ดูจาก location ก่อน เป็นที่ที่น่านอนมาก เขาบอกว่าคนเราถ้าเกิดเราไม่สนใจบรรยากาศรอบข้างเนี่ย ที่ไหนก็สามารถเป็นที่ที่เรามีความสุขได้ทั้งนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่า location มันจะไม่ค่อยน่านอนเท่าไหร่ มันจะเป็นข้างถนนก็ตาม ความสุขมันอยู่ที่ใจ นอนซะเลย อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้จะถ่ายคลิปมาให้ดูเยอะๆนะครับ ตอนนี้ว่างก็ ถ่ายมาเรื่อยๆเลย หวังว่าทุกๆคนตอนนี้คงกำลังมีความสุขกับงานที่ตัวเองทำอยู่เหมือนกับผมนะครับ ตอนนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ เพราะยังไม่ได้ถ่ายครับ นอนอยู่ บนเสื่อน้ำมันนี่แหละ